อ้าวอีกคนแนะนำตัวเลย โรงเรียนเนี้ยเข้าแปดโมงเช้า
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร จะยกโทษให้เพราะว่าเป็นครั้งแรก แต่คราวหน้าอย่าให้มีอีกนะ อ่ะแนะนำตัวกับเพื่อนๆซะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิถุนาพฤกษวรรณ ย้ายมาจากโรงเรียนสตรีวรวรรณค่ะ
เอ๊ะ ชื่อมิถุนาเหรอ ห้องนี้เนี่ยมีสิงหา แล้ววันนี้เรามีมิถุนา มิถุนากรกฎา อ๋อขาดกรกฎา
ไม่ขาดครับ กรกฎาเป็นลูกของสิงหากับมิถุนาครับ
อยู่กันเงียบๆนะ เดี๋ยวครูมา ไปนั่งซะไป
เดี๋ยวมึงดูกู เออ กลับบ้านแล้วเหรอ บ้านอยู่ไหนอะ คุ้นๆว่าอยู่ใกล้ๆนะ ใช่อยู่ซอยอเนกเปล่าอะ อย่าบอกนะว่าเป็นใบ้อะ ฝากบอกคนที่บ้านด้วยว่า เป็นใบ้กันทั้งบ้านเลยเปล่า ฝากบอกคนที่บ้านด้วย แบ๊ะแบ๊ะ
ตื่นตาตื่นใจกับท่าเต้นใหม่ของอาจารย์สิท่า <laughs> แต่วันนี้อาจารย์ชายยังไม่สอน เอาไว้สอนวันหน้า แต่ตอนนี้นะอาจารย์ชายอยากให้เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยทบทวนกับสิ่งที่อาจารย์ชายสอนไว้คราวที่แล้วนะเอามาดูกันสิว่าใครจำได้ไม่ได้ยกมือขึ้นสิลูกไม่ต้องอาย
มีคนจำไม่ได้ครับ แต่พูดไม่ได้ เพราะเขาเป็นใบ้ครับ
คุณโฮส นี่เธอกล้าร้องเล่นกับครูเหรอ อืม หยิกให้ติดนิ้วมือมาเลย อืม
นี่เธอกล้าล้อเล่นกับครูใช่ไหมเดี๋ยวครูเหมือนหน้าแหกเลย
เอาละเด็กๆถ้าจำได้แล้วนะลูกนะก็จับคู่กันแล้วก็เดินมาข้างหน้าจานนี่ลูกมาแล้วค้าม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  เตรียมตัวตั้งท่าลูก อ้าวนี่หล่อสวยคู่นั้นยังไงจับคู่กันได้แล้วก็มาตรงนี้สิลูกเพื่อนๆเขารออยู่แล้ว หนึ่งสองสามชีสหนึ่งสองสามชีสหนึ่งสอง อ้าวนี่หล่อสวยคู่นั้นหยุดเต้นทำไมยะหานี่ไม่ชอบเพลงนี้หรือไงมาเต้นแล้ว
เอางี้ถ้าเราถามอะไรแล้วเธอไม่ตอบเราถือว่าใช่ แขนไปโดนอะไรมา ถูกหัวตีใช่ไหม ถือว่าใช่ หรือว่าเป็นพวกโรค เราถือว่าใช่ เอางี้ถ้าเราถามอะไรแล้วเธอไม่ตอบเราถือว่าใช่ แขนไปโดนอะไรมา ถูกหัวตีใช่ไหม ถือว่าใช่ หรือว่าเป็นพวกโรคจิต เวลาไม่ได้อะไรดั่งใจ หรือว่าเป็นพวกโรคจิต เอางี้ถ้าเราถามอะไรแล้วเธอไม่ตอบเราถือว่าใช่ แขนไปโดนอะไรมา ถูกหัวตีใช่ไหม ถือว่าใช่ หรือว่าเป็นพวกโรคจิต เวลาไม่ได้อะไรดั่งใจ ชอบทำร้ายตัวเองใช่ไหม ถือว่าใช่ หรือว่าเป็นฮิสทีเรีย ต้องทำร้ายตัวเองก่อนจะมี โหแม่ดูพ่อดิแม่
ขี้ฟ้องนี่เอง
จันทร์ถึงศุกร์พี่ก็อยู่ที่โรงเรียน
เสาร์อาทิตย์พี่ก็ต้องไปช่วยแม่ขายของ
ถามหน่อย พี่เอาเวลาที่ไหนไปเจ้าชู้
อย่างพี่อ่ะก็ได้ตลอดนั่นแหละ แล้วเสาร์อาทิตย์นี้พี่ว่างไหมคะ
พูดไปก็หาว่าพี่เจ้าชู้ แต่บังเอิญ
เสาร์อาทิตย์เนี้ยพ่อแม่พี่ต้องไปธุระบ้านย่าที่นครสวรรค์
ทุย เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนคำพูดสักทีวะ
เอออย่างเงี้ยทุกรอบเลย
อยู่ห่างๆมันเอาไว้อะขอเตือน
แล้วเมื่อไหร่พี่จะว่างล่ะ
ถ้าไม่อาทิตย์หน้าหรือไม่ก็เดือนหน้าถึงจะว่าง
หืมทำไมมันนานจังอะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย แล้วมึงจะตบมือไหมเนี่ย
เออว่ะ อ๋อ กูจะบอกมึงไอ้สิงห์กูรู้แล้วว่าทำไมแม่ดอกพิกุลของมึงอ่ะถึงไม่ยอมพูด ไม่เกี่ยวน้องนะจ๊ะ
อาหารที่นี่พอทานได้ไหมครับ ถ้าทานไม่ได้ก็คงต้องทนเอาหน่อย จะให้สุขสบายมันอยู่บ้านคงไม่ได้
แกหมายถึงใครวะสิงหา
ที่นี่ทุกคนเสมอภาค ไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ทำไมต้องหญิงด้วยไม่เข้าใจเลย
แกพูดถึงใครอ่ะ แล้วใครเป็นลูกเต้าเหล่าใคร แกไม่ได้หมายถึงฉันใช่ไหม
แกอย่าให้ฉันพูดนะว่าแกหมายถึงใคร
แกสองคนฟังให้ดีๆนะเว้ย เพื่อนแกคนเนี้ยก็เป็นลูกอธิบดี เขาไม่คบพวกแกหรอก พวกไม่เจียมตัวเอ้ย
โห นี่พ่อจะเป็นอธิบดีเลยเหรอ อืม ว่าแล้ว เห็นวันแรกอ่ะ ก็รู้เลยว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา
เฮ้ย กูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเผลอๆแม่งเป็นลูกอธิบดีอีกคนเนี่ยทำตัวหยิ่งชิบหาย เฮ้ยนี่เป้า ถ้าโรงเรียนนี้เนี่ยนะ มีคนแกล้งมึงอะมึงบอกไปได้เลยว่ามีเพื่อนชื่อสงเพราะว่าโรงเรียนนี้กูรุ่นใหญ่อยู่แล้ว อุ้ย เออ โอ้ยเพื่อนเย้ย นี่จริงๆกลับมาเรียนหนังสือเนี่ยไม่ได้มาเป็นนักเลงเลยเลยพกมีดทำไมเนี่ย
ไอ้ติววิชาน่ะมัน